I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ มาแล้วนะครับผมนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยครับปี 2022 นะครับกับเจ้าตัวเวฟ110i นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับสีน้ำเงินเทานะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะข้างหน้าเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับผมนะฮะถ้าเป็นตัวเก่าบางโคลนจะเป็นสีฟ้านะครับผมนะฮะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้าสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับตัวใหม่นะครับแล้วก็ จะมีคอนโซลนะครับสีเทานะครับ ตัดนะครับผมนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินเทาตัวท็อปนะฮะตัวนี้ นี่ฮะความสวยนะครับเดี๋ยวพาดูความสวยรอบคันก่อนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับสติกเกอร์ตัวใหม่เขาทำมาสวยนะครับตัวนี้ก็จะมีสีเทานะครับ แล้วก็ตัดสีฟ้านิดนึงนะครับ นี่ฮะจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีแถบสีฟ้านิดนึงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะครับผมนะฮะยางหน้าก็ใช้ของ V-Rubber นะครับ แล้วก็ใช้ระบบยางในอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะกระบอกโช้คก็สีดำด้านนะครับผมนะปั๊มดิสแบบลูกสูบเดียวนะครับสีทองนะครับผมนะฮะขนาดยางก็ 70/90 นะฮะขอบ17นะครับ ล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับ5ก้านนะครับล้อแม็ก ตัวนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะฮะ ในส่วนตรงของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะ ลูกสูบก็47มิลนะครับช่วงชักก็ 63.1 นะครับผมนะฮะแล้วก็มีการแก้ไขก็จะเป็นชุดฝาสูบนะครับแล้วก็มีเพลาลูกเบี้ยวข้างล่างตัวนี้นะครับก็มีการแก้ไขนะครับผมนะฮะ ทำให้เครื่องปี 2022 ในเครื่องเวลาสตาร์ทเครื่องในเครื่องจะเงียบมากนะครับเครื่องนิ่งมากนะครับผมนะฮะ จะไม่ดังเหมือนปี 2021 เป็นบางคันนะครับผมนะฮะ นี่ฮะลายเขาก็ทำมาสวยนะครับ ช่วงนี้ก็รถก็เริ่มทยอยส่งมาแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบจานไฟนะฮะตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์วน4ระดับนะฮะ นี่ฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1 2 3 4นะครับเวลารถจอดนิ่งก็เหยียบไปข้างหน้าก็สามารถเป็นเกียร์ว่างได้นะครับ แต่ขณะรถขี่อยู่ก็ ไม่เป็นเกียร์ว่างนะครับยังเป็นเกียร์4นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเซ็นเซอร์นะครับจับความเร็วนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะจะไม่มีสายไมค์นะครับจะมีเซ็นเซอร์จับความเร็วตรงแกนสเตอร์หน้านะครับผมนะฮะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบางโซ่นะฮะบางโซ่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ โช้คก็โช้คสีดำนะฮะ นี่ฮะในส่วนของยางหลังนะครับผมนะฮะ ยางหลังก็ 80/90 ขอบ 17 นะฮะยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็ในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายเป็นไฟท้ายตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะจะเป็นรูปเหมือนตัว A นะครับผมนะฮะเป็นแถบขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เวลาสตาร์ทเครื่องนี่สวยมากนะครับ เป็นไฟท้ายตัวใหม่เลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดัมเบรกนะฮะนี่ครับเบรกหลังก็จะเป็นส่วนของดัมเบรกนะฮะก็จะมีผ้าเบรกอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับนี่ครับยาวไปถึงโน่นเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อนะครับนี่ฮะฝาครอบท่อเป็นชุบโครเมียมนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเห็นบางคนก็ซื้อพวกสีน้ำเงินลายแคปราใส่นะฮะก็สวยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบคลัตช์นะฮะฝาครอบคลัตช์ตัวใหม่นะครับผมนะฮะฝาครอบคลัตช์ก็จะเป็นโทนแบบสีดำเงานะครับ นี่ฮะฝาครอบคลัตช์ตัวนี้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทขานะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบสวิตช์กุญแจนะสวิตช์กุญแจก็จะเป็นแบบล็อก2ชั้นนะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะก็จะมีปุ่มสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์ดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับผมนะข้างในก็จะมีเกจน้ำมันนะครับผมกิโลแล้วก็ในส่วนตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับผมนะฮะแล้วก็เตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม นี่ฮะในส่วนของเวฟ110ตัวนี้ก็ ทำมาสวยนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ในส่วนของถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันจุน้ำมันได้5ลิตรนะฮะก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ เติมได้เลยนะครับผมนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับลิตรหนึ่งได้ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล่องเก็บของนะฮะตัวนี้ก็จุของได้ไม่เกิน10ลิตรนะฮะก็ใส่ของนิดๆหน่อยๆได้นะครับผมนะฮะ แต่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะฮะ นี่ฮะสวยมากเลยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ราคาเปิดอยู่ที่ 49,500 นะครับผมนะฮะ บางพื้นที่ก็อาจจะราคาสูงกว่านี้นะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับ แล้วแต่บางพื้นที่นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ ก็ลงคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ เผื่อชมคลิปนี้แล้วก็ ตัดสินใจในการซื้อรถได้ง่ายขึ้นนะฮะผมก็เลยมาลงคลิปนะฮะเวฟ110นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2022 นะครับ ตัวท็อปสีน้ำเงินเทานะครับเพื่อนๆตัวล้อแม็กเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี 3 สีนะครับ ก็จะมีสีแดงเทาดำเทา แล้วก็สีน้ำเงินเทานะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็สีน้ำเงินเทาเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2022 เลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ก็คือจ่ายแค่ 199 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรุ่นใหม่สีใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็อัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ